เดี๋ยวเพลงปลดพอก่อนเพลงปลดพอก่อนแป๊บนึง
เออ อ่ะเพลงโปรดผอ
ฮะ อีพี่เหรอ อีปี
อีปี เดี๋ยวก่อนก่อนจะเปิดเพลงแบบผอตอนเนี้ยนิกกี้บอกเร็วขอยี่สิบออเดอร์
เอาอีกแล้ว อีพี่อีพี่อีพี่
ขอยี่สิบออเดอร์สุดท้ายได้ไหมคะทุกคน
เขาจะปิดแล้วนะครับห้านาทีนะครับผม
ยี่สิบออเดอร์สุดท้ายเราจะปิดแล้วนะ
เพลงปวด
ใครละสอนเพลงนี้ เต้นจากเต้นไม่เคยเป็นก็เต้นเป็นนะครับเนี่ยดูดูนะครับดูพอเต้น อ่าเพื่อนทุกคนนะครับผมมาช่วยกันกดนะครับ
อ่ะช่วยกดตะกร้านะห้าที่สุดท้าย
ครับห้านาทีสุดท้ายแล้วครับ อ้าวให้ท่านรองขึ้นหน้าหน่อยอ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ย
อ่า
อ่ะ
เนี่ยอ่าดูเอวดูเอวเอวเอวท่านรองดู
ต้องมืออาชีพมืออาชีพเท่านั้น
อ่ะ ไป เออ เอาเหรอ เฮ้ยไม่รู้ว่าเต้นอย่างนี้น่ากลัวมาก
อะไรนะ เออเห็นไหม
เออเร็วเร็วเร็วทุกคนก่อนที่ร้านจะปิด
อ่านะครับเร็วๆครับนะครับ ช่วยกันกดนะครับจะปิดแล้วนะครับจะปิดแล้วนะครับ
ร้านจะปิดแล้วนะ
ครับร้านจะปิดแล้วนะครับ
เมื่อวานเมื่อวานเราอยู่ถึงกี่โมง
ห้าทุ่ม
ห้าทุ่ม
ครับใช่ครับ
ห้าทุ่มจะปิดแล้วแล้วตอนนี้อีกสองออเดอร์อีกสองออเดอร์ทุกคนเลยนะครับกดตะกร้าได้เลย
ครับผม
นะครับ นะครับตอนนี้อีกสองออเดอร์ช่องพี่อเล็กเหลืออีกแค่เก้าออเดอร์สุดท้าย
อ่า โอเคครับผมขอแค่นี้นะครับ ของผมเหลือเท่าไหร่นะ
เหลือสองออเดอร์
สองออเดอร์ของของอเล็กเหลือเก้า
สองออเดอร์จะครบเหลือเก้าออเดอร์เพราะว่าแค่นี้เลยทุกคนช่วยกัน
แค่นั้นเองนะครับช่วยกันกดนะครับ จะหยุดแล้วนะครับจริงๆนะครับวันนี้นะครับ
จะหยุดแล้วเพราะมันดึกแล้วแล้วก็
ร้านร้านจะปิดแล้ว
ร้านจะปิดแล้วด้วยเอ
ครับผม
อ โอ้ ที่สุดมากเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเดินทางแปดโมงครึ่งพี่อเล็กแล้วก็เอ่อ
ครับ
เนี่ยจะพูดว่าภรรยาผอคุณนายผอ หรือพูดอะไรดี
คุณนายครับคุณนาย
ไม่ถ้าเป็นคุณนายสมมติถ้าเขาอยู่โรงเรียนเขาต้องตำแหน่งอะไรอ่ะ
คุณนายครับ
พันโรง
คุณนายผอต้องกับพันโล
ทำทุกอย่าง
คุณนายผอเท่ากับ
ทำทำทุกอย่างนะ
คำว่าคุณนายเนี่ยต้องทำทุกอย่างไง
แต่แต่แต่ไม่ปลอมตัวจะต้องสัญญาว่าจะเทงานทุกอย่างให้กับคุณนาย
อ่า อ่า
สอนทั้งหมดอย่างจริงจัง
ครับ
ไม่ทำเล่นๆให้เขาทำด้วยตัวเองล้างห้องน้ำปัดกวาดเช็ดถู
อ่า ผมว่าคุณนายใจ ถอดใจแล้วมั้งตอนนี้
ไม่ถอด
ไม่ถอดใช่ไหม
ไม่ถอด
ไม่ถอดใช่ไหมครับ
เขาจะมา
อ่า
ทุกคนอย่าแย่งผมเชื่อว่าทุกคนน่ะสามารถเก็บห้องนอนสิบสามห้องได้ล้างห้องน้ำสิบสามห้องกวาดพื้นกวาดขยะกวาดใบไม้ปัดกวาดเช็ดถูทำครัวปลูกผักเก็บผักไปขายอีก
อ่า อ่ะเพื่อก็ ก็เพื่ออะไรก็เพื่อโรงเรียนของเราไง
ก็เพื่อโรงเรียนของเราได้
อ่า
ผมรู้ว่าทุกคนทำได้
ครับ
อย่าแย่งนิกกี้นะครับ สัญญาทุกคนเป็นสัญญาก่อน สัญญากับผมว่าจะไม่แย่งนิกกี้ รู้ว่าชอบล้างห้องน้ำบางคนทุกคนเคยล้างที่บ้านหนึ่งห้องแต่ถ้ามาโรงเรียนล้างกี่ห้องพอลองครับ
ครับ อ่า
สิบสามครับ
สิบสามห้อง
อ่า
จะต้องล้างสิบสามห้องทุกวัน
ดูทุกวันด้วย
ไม่มีวันหยุด รองบอยเว้นอยู่เสาร์อาทิตย์ แต่เขาต้องล้างทุกวัน
ครับ
ดังนั้นวันนี้สัญญากับผมว่าจะไม่แย่งตำแหน่ง คุณนายผอนะครับ
คุณนาย ครับ
ทุกคนตอนนี้ทุกคนสัญญาสัญญาไปแถวเลยว่ะเดี๋ยวทุกคนบอกว่าไม่ทำ
อ่า
ถ้าทำขนาดนั้น
ไม่แย่งใช่ไหมครับไม่แย่งใช่ไหม
ไม่แย่ง ไม่แย่ง เขาบอกล้างทุกวัน เขาบอกล้างใช่ล้างทุกวันแล้วผมจะโทรเช็คกับรองบอยด้วยนะถ้าวันไหนไม่ล้าง
อ่า อ่า
ให้รองบอยส่งมา
อ่า
เราจะใช้โซเชียลกดดันว่าวันนี้
เราเรามีสายเรามีสาย
เรามีสายว่าไม่ล้างห้องน้ำ เราต้องกดดันนะพี่เล็กไม่ได้ปั่นนะทุกคน ไม่ได้ปั่นนะ ไม่แย่งอ่ะตอนที่ทุกคนบอกมีไม่แย่งไม่แย่งโหดจัดไม่แย่งไม่แย่งโหดจัดอ่ะทุกคนเร็วๆครับของผอ สองออเดอร์สุดท้ายของพี่เล็กอีกเก้าออเดอร์สุดท้าย เร็วๆเร็ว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 อ่ะใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
อ้าวใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ ร้านจะปิดแล้วนะครับต้องขอ
ร้านจะปิด
อภัยทุกท่านนะครับแล้วรีบกดเลยนะครับรีบกดเลยนะครับวันนี้ต้องหยุดแล้วนะครับ
รีบกดเลย
อ่าได้เวลานะครับ
จะหยุดแล้วได้เวลาจะหยุดแล้ว
อ่า
กดครับ
ทุกคน รีบกดเลยครับ
อ่าลองบอยครับลองบอยเออ
แล้วเดี๋ยวเจอรองบอยอ่ะบอยเคยเข้ามาเดี๋ยวจะเจอรองบอย
อ่า
เพราะตอนนี้ไลฟ์ได้แล้วอะนะเดี๋ยววันไหนวันไหนไลฟ์เดี๋ยว พี เค กัน
ใช่ใช่ใช่
ก็จะมีผอรองบอยพี่เล็กช่วยกัน
นะมีลองบอย
พี เค
ใช่ครับ
เออช่วยกันบิวช่วยกันคุยเล่นสนุกสนานเออ
ใช่ครับ ครับ
กดครับกดครับ
อ่า อ่ากดเลยนะครับกดเลยครับกดเลยครับ
กดเลยนะ กดเลยครับกดเลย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 ไป
อ้าวจะหมดแล้วนะครับจะหมดเวลาแล้วนะครับ
จะหมดแล้วนะ จะหมดเวลาแล้วใช่ไหมอีกห้านาทีสุดท้าย
หมดจริงๆนะครับผม
ห้านาทีสุดท้ายต่อจากนี้
ห้านาทีสุดท้ายนะครับฝากกดนะครับ
ห้านาทีสุดท้ายต่อจากนี้คุณแม่กลับแล้วเหรอครับรอก่อน
ไปห้องน้
อ่ะห้องน้ำได้แล้วเดี๋ยวเอาสูตรให้เล็ก อ่ะของพี่เล็กเหลือสี่ออเดอร์สุดท้ายแล้ว
อ่า อ่ารีบครับรีบเร็ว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 
อีกสี่ออเดอร์สุดท้าย
ออเดอร์สุดท้ายนะครับฝากกดครับ
อีกสี่ออเดอร์สุดท้ายฝากกดเลย
กดเลยครับกดเลยนะครับ
โอ้โหทุกคน วันนี้ต้องบอกสนุกสนานแน่นอนอีกสี่ออเดอร์สุดท้ายแล้วก็เป็นการแจ้งเกิด รองบอย
ของรองบอย
ดีใจไหมต่อไปจะได้เป็น
ดีใจมากครับ
TikToker ละ
อ่า
นะครับแจ้งเกิดรองบอยแล้วก็เดี๋ยวต่อไปก็เป็นคุณครูแต่ละคนในโรงเรียน
เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งขอบคุณก้อยค่ะไทยทิพย์เพื่อนสนิทนิกกี้ด้วยนะคะที่บริจาคช่วยผอหนึ่งหมื่นบาทค่ะ
ครับ อ่า
เย้
โอ้ย
กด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 
เอ้า ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณไม่ต้องให้รองบอยกับต้องเอด้วย
นะคะ ขอบคุณคุณหมอพีซลินไซคลินิกด้วยนะคะหนึ่งหมื่นบาทค่ะ
อ่า
ขอบคุณแองจี้นะค ทีนิตี้คลินิกก็หนึ่งห้าพันบาทค่ะ
ครับผม
แล้วก็ขอบคุณคุณหมอกุ๊กไก่รัชยาคลินิกนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ คุณหมอนัสนะคะโซเอ็นนะคะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ น้องของเจเจก็คือ
ครับ
ไม่ไม่พูดชื่อนะ แต่น้องเจเจนะคะ อีกห้าพันนะคะเยอะมากวันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
นี่ยังไม่ได้โทรนะแค่ส่งข้อความ
ครับผม
ยังไม่ได้โทรนะคะ
ครับผม
โอเค
เออน่ารักมาก
โอเค ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวเราถ่ายคอนเทนต์กัน
ขอบคุณ ใช่ ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะที่แบบช่วยผอเพราะว่านิกกี้แบบ
ครับผม
เราแบบเมื่อวานเราเมาไงเราพูดไปเรื่อย ทุกคนก็เลยต้อง
อ่า
support ความพูดของเรา
อ่า
ไม่แต่ทุกคำพูดของนิกกี้แหละทุกคน support อยู่แล้ว
ครับผม
เห็นไหม ทุก
เห็นไหม
วันนี้มีรองบอยมาช่วยด้วย
คนวันนั้น ใช่วันนั้นคือนิกกี้พูดแล้วว่าจะโทรหา
ครับ
connection ทั้งหมด
ครับ
ไม่แค่หกเบอร์
อ่ะแค่หกเบอร์
อ่า
ใช่แต่ประเด็นยังไม่ได้โทรสักเบอร์
อ่
เออ
แค่ส่งข้อความไปแล้วทุกคน
า งั้นต้องโทร
ไม่ไม่ยังไม่โทร ยูริ
จากสมยูริ
อ๋อจากสมบุรีอีก
ขอบคุณป้าข้างบ้านด้วยนะ
หนึ่งหมื่นบาท
คร
คะขอบทุกคนัที่แบบน่ารัก
บ
ป้าข้างบ้านอีกห้าพันเลยนะ
มาก ป้าป้าสองพัน
โอ้สองพันโอ
พันใช่
้
ครับ
ป้า
เอฟ ซี บอกว่าอยากเห็นอ่ะคุณนายก่อนให้กำลังใจพออีกสักครั้งหนึ่งก่อนกลับบ้าน แล
พอไม่ปฏิเสธเล
แ
้ว
ย
มันจะง่ายมันจะง่ายไปไหมเนี่ยมันมันต้องกดออเดอร์ก่อนนะครับ
ล้วก็ อ่า
อ่ามันต้องกดออเดอร์ก่อน
เออมากอดมากอดมันไม่ได้
ใช่ มันจะง่ายเกินไปไหม
ใช่ มันจะง่ายเกินไปไหมขอ
เออะ
อ่าต้องกดออเดอร์ก่อนนะครับ
อ่ะตอนนี้เจ็ดร้อยสิบเจ็ดออเดอร์ขอเจ็ดร้อยห้าสิบ
อ่า เจ็ดร้อยห้าสิบ
เออจะมาห้าสิบออเดอร์นะคะ
ขอเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับของพอ
ห้าทุ่มเราเราลงไลฟ์เลยนะไม่แคร์สื่อละห้าทุ่มเราลงไลฟ์
อ่า อ่า
เราลงได้
เลย
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ขอขอเจ้าของร้านได้ห้าทุ่มนะครับ
เลย อาจจะลงไลฟ์สัก สี่ทุ่มห้าสิบเดี๋ยวเราทำคอนเทนต์สิบนาที
ใช่
อ่า
เออทำคอนเทนต์สิบนาที
อ่ะช่วยกันครับช่วยกันกดนะครับช่วยกันกดนะครับผม
เนี่ย เพื่อน
อันนี้ช่องพออ้าวรองบอยรองบ้อยมาช่วยด้วย
โอ ย อ่ะรองบอยมารองบอย
นะครับเงินที่ได้เราก็ไป
คือไม่อยากกด
ดีแล้วอย่าอย่าโชว์อย่าโชว์อย่าโชว์
ช่วยโรงเรียนเหมือนเดิมนะครับผม
ประเด็นประเด็น
ฝากกดหน่อยนะคร
อ่า
คือไม่ได้โทรสักเบัอร์แค่ส่งข้อความชิบหาย
บ
อ่า
ละ
ฝากกดหน่อยนะครับหน่อยนะครับ
หมอเสทักมาด้วย
อ่า
แล้วก็มีคุณหมอ
กดตรงตะกร้าแล้วนะคร
แล้วก็มีคุณหมอเสเจ้าของโรงพยาบาลมาสเตอร์พีซนะคะ
ับ
ครับ
ทักมาแต่ยังไม่ได้คุยกันพี่ปิ่นก็ยังไม่ได้คุยนะคะเบอร์ใหญ่ของเรายังไม่ได้คุยแล้วก็ เจ้าของ เอส สี่สิบห้า ก็ยังไม่ได้คุย เออประเด็นคือนิกกี้ยังไม่ได้คุยกับใครสักเบอร์แต่ทุกคนโอนตังมาก่อนทุกคนอย่าเพิ่งโอน เออนิดนึงเนาะดีไหมคะท่านเออโอเคท่านรองพูดค่ะท่านรองท่านรอง
อ่าท่านรองก็ตัวแทนเหมือนกันครับผม
ท่านรอง โอเคท่านรองพูดค่ะ
อ่า อ่าพูดเลยพูดเลยครับพูดเลย
ฝากนะครับฝาก กด นะครับสมยุริหน่อยนะครับ วันนี้นะครับเรา และเราจะมาเจอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ขอ อีก นะครับกดเลยนะครับ
ครบ ครบเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยห้าสิบเหลืออีกประมาณสามสิบ
ครับ
สามสิบ